โอ้หลายแห้งครับพี่น้องครับล้างปลา อืม โอ้หลายคักบานนี่ อายะเลยพี่น้องมีแต่บักใหญ่ๆเลยครับ
โลโล
โอ้ยสุดยอดเลย
เอาตัวนี้ก็ได้
โอ้ใหญ่ครับ
โลเท่าไหร่ครับ โลร้อยเก้า
บักใหญ่คักเนาะ
เอาตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ตัวนึง
โอ้ใหญ่คักเว้ย เนาะ เออใหญ่แห้งครับ
อันนี้ของของเจ้าของสาคนสั่งไปสามตัวโลนั่นเอามาเลย เอาไปเลยไปเนาะ เอามาเลย เราจะเก็บเงินใหม่ เดี๋ยวไม่จ่ายก่อนก็ได้เดี๋ยวจ่ายตัวไหนเลยก็ได้
สามสามตัวโลเอาจากสายนั่นตัวละสามตัวโลเอานี่ นี่ กระโดด ไม่มีมีแต่ตัวใหญ่นั่นของกู
อืมกำลังใส่งามๆเลยเนาะ
สามตัวโลนี่โลเท่าไหร่ โลร้อย โลร้อยเป็นสองร้อยเก้า
มันจับเลยมันก็ จับมันก็
บ่หอดว่าไดเลยจ้า
นั่นพอที่นี่แหละ พอที่นี่